เอาละครับผมก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Farming Simulator ครับผมวันนี้ก็มาขุดบ่อนะครับผมเป็นบ่อเดิมนะฮะที่เสี่ยปาล์มเขาขุดไว้นะฮะก็ความคืบหน้าของงานก็ตอนนี้ได้ประมาณ 60% แล้วนะครับผมนี่นะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้ก็จะมาขุดต่อครับก็เอาดินไป ถมคอสะพานนะครับวันนี้ก็จะใช้เป็นรถดำนะฮะในการวิ่งดินนะวันนี้ก็วิ่งดินไกลนิดนึงนะครับก็มากับ10ล้อ6ล้อนะครับปะปนกันไปนะฮะแมคโครก็2คันนะครับผมขับโดย น้องเปานะครับผมกับเสี่ยปาล์มนะฮะอ่ะโอเคครับก็เดี๋ยวเราไปเริ่มงานกันเลยดีกว่าครับไปเลย โอเคครับผม
รีบจะปิดคลิปแล้วพี่ไม่
ไป อันนี้เข้าทางไหนนี่ ทางเดิมเนาะ
เข้าทางเข้าอะ
เข้าทางเข้าหรือเข้าทางออกครับเอ้ยเกือบชน
พี่ไม่ผมให้พี่ไม่ขึ้นก่อนเลยมา
ได้เลยครับผมเข้าทางแล้วครับทีนี้เดี๋ยวผมไปขับรถไถอยู่หน้างานอีกนะฮะ จอดตรงไหนครับ
ตาบุงกีครับ
ตามบุงกีใช่ไหมโอเค รอสักครู่ครับผมเดี๋ยว
เป็นด่วนนะครับ
ใจเย็นๆครับใจเย็นๆ โอเค วันนี้เรามากับเดก้านะครับผม175นะฮะเป็นรถดำนะฮะนี่เลย สายยางเล็กนะครับ ไม่รู้ว่าจะแต่งอะไรเพิ่มอ่ะก็ตอนนี้ยังเรียบๆอยู่นะยังไม่มีลวดลายอะไรเลย ผมว่าจะไปทำลายกระบะดำใหม่อยู่นะฮะลายนี้ผมเบื่อแล้ว นี่มาดูรถใหม่เสียปางก่อน รถใหม่เป็นเดก้าเหมือนกันว่ะ270ครับคันนี้โอ้โหส่งใต้ครับ โอ้กำลังรีวิวรถเลยว่ะดินเต็มแล้ว
รีบไปเลยครับเดี๋ยวเขาดูถูกรถผมครับไปครับ
ไปครับไปครับ ไม่เราก็กำลังแบบจะรีวิวให้ไง
อ๋อ
อะไรวะ เดี๋ยวผมจะวิ่งทางนี้แล้วกัน
เพราะว่ามีอยู่จุดหนึ่งตอนเนี้ยผมเพิ่งเห็น ผมไม่ได้ดู
อะไรนะ
มีจุดหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวผมกลับมารีวิวครับเดี๋ยวผมกลับมารีวิว
อ๋อได้เลยได้เลย
นี่ครับวันนี้เราใส่ท่อแปรดมาแล้วนะทุกคนนะ นี่ครับ3กระบอกด้านหลังเลยอ่ะ มีท่อแฝดนะครับเอ้ยเขาเรียกว่าท่อแฝดป่าวะไอ้ท่อหลายๆใบเนี่ย ก็มีท่อแป๊ดด้านหลัง ส่วนลายก็ยังเป็นลายเดิมอยู่ <laughs> ผมเริ่มเบื่อแล้ว เสียปางเขาอัดมาให้เรานะฮะเอาซะเต็มคันเลยครับโอ้โห ทางเข้าอยู่ไหนวะ
เข้าตามหมู่บ้านอะ
ทางอ๋อนี่ไง ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะก็วิ่งแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว อันนี้หมู่บ้านนะฮะหมู่บ้านคือแบบหญ้าแบบ รกเต็มหมดเลยอ่ะหมู่บ้านแบบไหนไม่รู้อ่ะ
ก็ยังไม่พัฒนาเลย ไปครับผม สเกิร์ตถูพื้นมาแล้ว
อ๋อนี่อ๋อเราต้องมากลับรถอย่างนี้ป่ะ ขี่กับรถเราเสี่ยงตายซะเหลือเกินนะฮะ ด้านหน้าก็เป็นคลอง อ๋อเขาถมคอสะพานตรงนี้ครับชิบหายแล้วถอยไม่ขึ้นด้วย รถติดลมว่ะ โอ้ถอยไม่ขึ้นครับโอ้โห
หัวรถไม่เด้งเลยครับ
ไม่มันติดลมไงติดลม เดี๋ยวเราดัมเลย วันนี้เรามากับตัวแรงนะฮะเป็นรถไถคูโบต้าครับ อ๋อเขาถมทำคอสะพานนะฮะ วันก่อนยังเห็นดีๆอยู่เลยนะ
27สุดหล่อกำลังไปครับฮะ
วันก่อนยังเห็นสะพานตรงนี้ดีๆอยู่
ไม่น้ำมาแรงไงช่วงหน้าฝนที่ผ่านมาพายุเข้าไง
อ๋อน้ำมาแรงน้ำมาแรง เข้าใจเข้าใจ ไม่เสียงมันเบาๆวะ เสียงรถไถผมมันไม่ลั่นเลยอะ ดันเลยครับผม มาแล้วครับฟูโซ่ครับ ถมกี่วันวะเนี่ยกว่าจะเสร็จเนี่ยโอ้โห หน้าที่ขับรถไถเนี่ยต้องปล่อยเป็นหน้าที่ผมนะฮะ เปามันมาวางขี้ให้ผมแล้วทุกคน กองเบ้อเร่อเลย โอ้โหดีนะเอารถไถคูโบต้ามาครับ แรงดีไม่มีตกครับแล้วอันนั้นเป็นไรนะ
นี่มันกลับลงไปเมื่อกี้
<laughs> เออแปลกเว้ย <laughs> ไปแล้วนะฮะ
ทำทางขึ้นให้ผมก่อนได้ไหมครับ
ได้ครับเดี๋ยวผมดันดินให้ตรงนี้ฮะ
โอ้หอบจังเลยครับเนี่ย
ฮะ
เดินหอบจังเลย
นี่เราขับรถเล็กอยู่คนเดียวนี่หว่าเป็น6ล้อดำนี่ มาขึ้นมาครับขึ้นมา ถอยขึ้นมาได้ไหมสูงไปปะเนี่ย
เอาเรียบๆหน่อยได้ไหมครับไปอีกทีนึง
ได้ครับผม วันก่อนยังเห็นดีๆอยู่เลยนะทุกคนนะตรงนี้นะไอเราก็วิ่งอยู่ มาวันนี้หายไปแล้วดินหายไปแล้วไม่รู้หายไปไหนนะฮะ
ฝนตกงี้เห็นไหมหนูมืดครึ้มมาอีกแล้ว
ไหนไม่เห็นเลยโอ้ท้องฟ้าปลอดโปร่ง ดูดิ
ฝั่งนู้นอะของผมมืดอ่ะ
เอาจะเทได้หรือยังครับ
ได้ยังครับ
ผมรอคุณมาเทอยู่ครับตอนนี้
ถ้าคุณออกสิครับ เดี๋ยวผมดันลงไปเลยนะ <laughs>
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวออกก่อน
เอ้าติดอะไรวะ
อะไร
อยู่ๆก็ติดเฉย
ทีไรโอ้รถไม่มีแรงว่ะโอ้ลงมาลากอีกโอ้โห ตายละ รถไม่แรงไงดิตาย
คุณดันดินไม่ดีเลย
เฮ้ยปาล์มรถไถเป็นไรวะน่ะ
เห็นไหม
เฮ้ย
มันติดเหลี่ยมดินเนี่ย
ไม่ได้ เช็ดอันนี้ไฟเลี้ยวแบบเปิดปิดได้ใช่ไหม
ได้
นี่สวยนะเนี่ยสวยอยู่สวยอยู่ โอ้ยเสาธงทำไมอยู่เงี้ยตายแล้ว ไอ้ปาล์มเองไม่ใส่ซุ้มล้อมาเหรอ
ไอ้รถยังไม่เสร็จดีเลยครับเพิ่งออกจากอู่ครับ
<laughs> ตายแล้ว โอ้โห ไอเราไม่ได้ไปไหนกับเขาสักทีนะทุกคนนะเราก็แบบดันดินอยู่นี่นะ น่าจะได้วิ่งเที่ยวเดียวนะครับสำหรับรถดำ
บรรยากาศบ่อดินเงียบเหงามากครับผม
ได้ครับ กำลังไปครับผม
ให้ปาล์มร้องเดี๋ยวให้ปาล์มร้องเพลงให้ฟัง ปาล์มโชว์ดิ
เราจะทำ
เออไม่เป็นไรดีกว่า รถไถเรานี่คือแบบใช้คุ้มมากเลยนะฮะมันเท่ด้วยนะ ขายครับผมรถไถ คันนี้แบบซิ่งมากนะทุกคนนะคุ้มมาก
แจกครับผม
เดี๋ยวผมแถมไอ้27ให้นะฮะ
ไปขึ้นดินดีกว่านะทุกคนนะ อย่าไปฟาร์มฝั่งนู้นเลย
<laughs> อะไรวะ เอ้ยเหมือนได้ยินเสียงรถมาแล้วว่ะ
หิวข้าวมากเลย เสียงรถคันไหนพี่ไม่จอดอยู่ทุกคันอ่ะ
เอาเหรอ หูเพี้ยนว่ะ
ผมก็จอดอยู่เมื่อกี้
เอาเหรอ โอ้เสียงมาถึงนี่ไง เดี๋ยวเราดันตรงนี้ออกก่อน โอ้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 รถไถหัวทิ่มว่ะ ดูส่วนแล้วคลิปนี้เราน่าจะได้ขับรถไถแบบทั้งคลิปนะทุกคนนะ ดีเหมือนกันนะ <laughs> ชอบ วัยรุ่นดันดินครับวัยรุ่นดันดิน นี่ ชิบหายแล้วรถไถ หัวทิ่มลงคลอง โอ้ขึ้นไม่รอดด้วยนะ เชดมาแล้วแบบฟูโซ่ฟูโซ่ทำอะไรวะนะฟูโซ่ มาเลยมาเลยมาเลย เดี๋ยวเปาถอยขึ้นมาตรงนี้นะ ตรงขอบขอบนี่เลย นี่เรียบกีบนี่ตรงนี้ตรงนี้เปาเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ไปกันสลับครับผมเจอสอง
นี่เอาถอยมาเทขอบขอบเลย อ๋อ ถอยอีกถอยอีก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  อีกอีกอีกโอเคดำเลย สวยครับผม
สวยครับแต่รถติดลม
สวยครับไม่เป็นไรครับผมมีรถไถอยู่ ติดไหมติดไหมไม่น่าติดนะ
ได้หน่วยไหมคันนั้นรถไถ
โอ้สบาย นี่เห็นไหม ขึ้นแล้วนะ
ต้องเจอไอ้คันฟอร์ดกันนะพี่ไหม
ฟอร์ข้างในนะ
มันได้ไปดันให้วัดอ่ะ ถึงกับต้องปิดคลิปหนีอ่ะดันไม่ไหว
<laughs> ฟอร์ข้างในนะ
แล้วไปเทให้เขาซะเยอะเลย
ไอ้คันฟอร์ดอ่ะ
<laughs> ถึงกับปิดคลิปนี้เลยใช่ไหม
ใช่ถามคนดูได้นะ
โอ้ตายแล้ว
แล้วไปเทให้เขาซะหลายเที่ยวเลยดันไม่ไป
เราอุ้ย ดีหน่อยคูโบต้าเรามันแรงนะทุกคนนะ ชิบหายแล้วตอนนี้หัวทิ่มแล้วตอนนี้ ชิบหายแล้วเดี๋ยวต้องรีบขึ้นก่อนเดี๋ยวเสียปามาบูลลี่เรานะทุกคนนะ
ชิบหายแล้ว
ปาล์มมาฝั่งนี้นะปาล์ม
เออ
มาฝั่งนี้นะฝั่งสะพานนะ
อะ
เทฝั่งสะพาน โอ้เรียบกิฟอ่ะ ใครดันวะเนี่ย นี่คันนี้เขามีควันดำด้วย
คนขับรถไถดันอยู่
โอ้ยปาล์มได้กระจกจากไหนนี่สวยนะ
ผมเรียงเอง เรียงใหม่
เนี่ยนะ อ๋อ
ใช่
ขยันนะ ขยันเรียง
ตอนนี้มันแน่นกว่านี้ไม่ผมไม่ค่อยชอบได้
ไม่อยู่นี่วะ
เดี๋ยวไปเอาอีกเที่ยนึงนะพี่ไหม
ได้เลยครับ เป็นอะไรปาล์มเมื่อกี้
ฮะ
เป็นอะไรเมื่อกี้
ไม่รู้ใครดึงไว้อะ
ตอนนี้ถมใกล้จะถึงคอสะพานแล้วเดี๋ยว ถมต่อไอ้คลิปหน้าด้วยเนาะคลิปหน้าต้องถมตรงนี้แหละ
สมสมสมไหนพี่ไหม
ผมครับผม
ถม
สมตรงไหนอะ
<laughs>
<laughs>
เอาตรงนี้อ่ะ
สมตรงไหน
ตรงนี้ sorry ครับ sorry
ไปเวพูดภาษาอังกฤษแล้วครับเดี๋ยวนี้
<laughs>
อีกประมาณหลายรถอยู่นะเนี่ย แบบท้ายนี้เราเล่นทุกที่หรือยังวะน่าจะยังนะ
ยังยังอีกเยอะ
ยังเหลือเดี๋ยว
ยังถนนตรงใต้สะพานยังไม่ทำเลย
ภูเขาลูกนั้นเดี๋ยวเราจะไปขุดออกนะทุกคนนะ ขุดออกทั้งลูกเลยนะฮะ
เอาไหมอ่ะ
อะ
แต่ว่าแต่ต้องขุดสระอันนี้ให้เสร็จก่อนนะนี่ก็เป็นอาทิตย์เอง
สระ
<laughs>
สระแค่นี้ยังไม่เสร็จเลยครับผม
เออ
ใช่
ขุดภูเขาลูกนั้นน่าจะเป็นปีนะดูทรงละ
แล้วว่าขุดสระเลย
<laughs>
ไอ้ดันดินทางเข้าวัดยังไม่เสร็จเลย
<laughs> เอาไปเทไว้ปะ
<laughs> ไม่รู้ใครตี
<laughs>
ใช่ไหมเปา <laughs>
ไม่รู้ครับ เห็นว่าขุดสระแล้วดินเหลือก็เลยเอาไปเทให้วัด
<laughs> มาแล้วมาแล้วฟูโซมาแล้ว มาเลยครับฝั่งสะพานเลยครับ ฝั่งสะพานเลยฝั่งสะพานเลย เก็บจี๊บ ใกล้แล้วใกล้แล้ว ฟูโซ
เอาไปเต็มกล่องเลยดีกว่าเรานี่
เอาแล้วถ่ายความวะ <laughs> ที่หายแล้ว
<chuckles>
เรียบร้อย ความดื้อๆเลยว่ะ เมื่อกี้อ่ะ กำลังดันดินเลย
ฟูโซมาอย่างไวอ่ะ
ครับผมดันดินเสร็จแล้ว รถไถฟอร์ดจอดนิ่งเลยอ่ะ ต่อตัวแอร์ด้วยนะ
เจ้าสุดท้ายกำลังไปครับ
รถเราก็แบบสตาร์ทเครื่องไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนะฮะจนตอนนี้ก็ยังไม่ได้ปิดยังไม่ได้ดับเครื่องเลย เฮ้ยเสียงอะไรวะ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้จะข้ามสะพานได้แล้วอีกนิดเดียว
ก็จะลงน้ำแล้วอีกนิดเดียว คันสีฟ้า
เอาเหรอ มาครับเอาตรงตีนสะพานเลยนะ ตรงไอ้ฝั่งสะพานเลย
ตรงไหนอะ
เนี่ยตรงฝั่งสะพานอะ
มาโบกหน่อยครับ
ตรงนี้ครับตรงนี้ เห็นไหมครับตรงนี้ครับ ตรงนี้ นี่ครับตรงนี้ ถอยมาเลยครับ นั่นแหละครับถอยมาอีกครับถอยมาอีก อีกครับอีก พอครับดำเลยครับ ดำเลยครับนั่นแหละ นั่นแหละครับนั่นแหละ
เดี๋ยวแถมไม่ได้ดันนะเทคด้านบนอ่ะ
ปั๊มรถคันนั้นมีไฟไหม ระบบไฟครบไหมระบบไฟครบไหมรถเอง
ข้างไหน
ไหนอะ โอเคปั๊มวางตรงนี้เลยว่ะ จะดันยังไงวะเนี่ยเรา เอ้ย จะดันเสร็จวะนี่ ไม่ใช่เปามาอีกเที่ยวหนึ่งเหรอนี่ ใช่ไหม
มาเที่ยวผมเที่ยวสุดท้ายแล้วเนี่ย
บอ
แต่เปามันกำลังไปเอาอยู่
ปั๊มรถไถจอดอยู่นั่นน่ะ
ไม่ดันเนี่ยพี่เกียจ
โอ้ตายละ
หนูเปามันมาแล้วเหรอ
ว่าแล้ว
<laughs>
<laughs> มันกระโดดมาเลยอ่ะ
แถมครับแถม
แถมเหรอ อย่าละไอ้เปาเทฝั่งนู้นเลยฝั่งตรงมันขาดอ่ะ เองถอยไปเทลึกๆเลย
พี่ดันไม่ไหวแล้ว
พี่ดันไม่ไหวแล้ว
มันจะเทในทุ่งนาแล้วเหรอ
เทในทุ่งนา
อ่าชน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 
<laughs>
เทในทุ่งนาประชดชีวิต
ฝากระจกฝากระจก
สายลุยจริงๆเลยครับเนี่ย ไม่ใช่รถนะหมายถึงคนขับอ่ะ มาตรงมานี่เลยเปาตรงหมาพี่เนี่ย โอเคเปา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  ไม่ต้องเดินหน้าดินไปลงช้าคันเนี่ย ไปเดินนะเดินหน่อย ไปไหม
โอเค อ่ะ ถมถึงสะพานพอดีนะครับแต่ว่ายังไม่ได้เก็บงานนะเสียปาล์มเขาแบบรีบกลับบ้านนะทุกคนนะ โอเคครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวเรามาต่อกันนะฮะ